วันที่เพื่อนนั่นวันที่เพื่อนนั่นมาเอาไอ้จอมปลวก
นี่ก็จะมาตามความฝันของเซียนติกสามชัยนะครับท่านผู้ชมก็รอ
วันนั้นแหละ
ฟังนะครับว่าเพิ่นฝันในแนวทางตัวเลขตัวใดนะครับเนาะ
ฝันจนไหลเลย
ไหนฟัน
ฝันจนไหลจนแฟนเนี่ยปลุกเอา
ฟันเยอะเหรอฟันหลายบ่
กับบ่ได้ฝันหลายเด้พี่ตังคือ
ค่ะ
ฝันว่ามีงูตัวใหญ่
ค่ะ
ค่ะมีงูตัวใหญ่เท่าเท่าเท่าเสานี่แหละตัวสีดำเด้
ค่ะ
เพิ่นเลื้อยมาเลื้อยมาแล้วก็ยกคออย่างนี้แหละ แล้วเพิ่นก็แปลงกาย
เฮ้ยมาจากทางไหน
เลื้อยอยู่ในป่านั่นแหละ
ข้างหลัง
อยู่ใน
ปลาล้างบ้านเท่านี้บ่ครับ
ที่เรา ไปหลังบ้านที่เราไปเอาจอมปลวกนั่นบอก
หลังบ้านนั่นแหละ ใช่ใช่ใช่
ที่ไปเอาตัวเลขจอมปลวกนะวะที่อู้เราไปจากขนลุกเนาะ
ใช่ใช่ แล้วก็มันก็เป็นเป็นเป็นบ้านเป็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 นเฮือนอันนั้นไหมพี่ตังเป็นเฮือนอันเฮือนไม้ไผ่
ค่ะ ค่ะ
เป็นเฮือนไม้ไผ่แล้วบัดนี้เพิ่นก็มีซ่านเพิ่นมีซ่านเฮือนเพิ่นมีซ่านเฮือนแล้วบัดนี้
ค่ะ
เพิ่นก็มีลูกสาวสองคน คุณยายนี่อันที่รับแปลงกายเป็นไอ้งูน่ะที่เพิ่นแปลงกายเป็นคุณยายนั่นใส่ผ้าถุงสีดำใส่เสื้อมาห่อมสีดำแขนยาว
อืม
ยางหัวสั่นหัวค้อนมายางมาแล้วก็เฮ็ดปากอย่างนี้
ตายอย่าคืองู
ใช่ แล้วก็บอกโอ้คนหัวติดอยู่เนี่ยแล้วก็บอกว่า
ว่าไป
ซอยแน่ ซอยแน่เพิ่นเบาไทยเด้ช่วยด้วย ช่วยด้วยสามเทือ ลูกเพิ่นนั่นกะที่เลี้ยวเห็นน่ะและในในระยะวางประมาณสามสิบเมตร
ค่ะ
เพราะเราว่าและและระยะห่างเนี่ยสามสิบเมตรเนี่ยคือคือเห็นเลยว่า เป็นคนสวยมาก หน้าขาวผิวขาว ใส่ผ้าถุงสีดำ
ลูก
ใช่ลูกเพื่อนน่ะ ลูกสาวสองคนน่ะ
ค่ะ
อ่า โอ้คนหัวติกูบ่ทันซะปานนี้ เพื่อนน่ะยายืนยิ้ม แต่ว่าหน้าตาน่ะสวยแต่บ่เห็นไว้บ่บ่เห็นแบบว่าเป็นเป็นหน้าไผแต่ว่ารู้ว่าเป็นสวยสวยทั้งสองคนแล้วก็ยางหัวฟาดหัวแป้งมากแล้วก็เฮ็ดกับปากจูปากจูช่วยด้วย ช่วยด้วยเพิ่นว่าหนูน่ะ ได้ไหมได้ไหมอันได้ไหมก็ไปเคาะเคาะสังกะสีเก่าน่ะ
ก็ให้หยัง
เคาะสะไล่แล้วไป ไปอย่ามาไปอย่ามาโอ้ยบุคนหัว
โอ้เหรอ
ไปอย่ามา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 ใกล้
คือในฝันนี่กลัวไหม
อย่ามาใกล้ ยาน
โอ้ค่ะ
เพราะความยานมันจังว่า
ย่านคัก
ค่ะ
แต่อันลูกก็เคาะน้ำใหม่เคาะน้ำเคาะน้ำทุกอย่างที่เพื่อที่สิให้เราไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยางคอยยางเขามาหาหนู แล้วก็ยางแบบว่าขาเตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะจังสิมาหาหนูบัด
อืม ค่ะ
โอ้ย จนแฟนแบบปุ๊กปุ๊กจนเมื่อยคือหนูหนูคิดว่า ใครหรือที่อยากมาช่วย อยากให้เราช่วยจังสินะว่าน่ะนะเงื่อน เราก็บ่ได้หลังไงเด้เรือนเราก็หลัง
คือกระท่อมนี่บอก
แม่น
กระท่อมสมัยเก่าคือในหนังนี่ปติ
เหมือน แม่นแม่นคือในหนังนั่นล่ะ แล้วมันก็เป็นกระท่อมกระท่อมยกสูงเนาะ
ว่ามันคือในหนังเรื่องหน้าขี้วะ
เพิ่นก็ใส่เพิ่นก็เสื้อ
แต่ว่าคือใส่เสื้อสีดำนะ
แม่นใส่เสื้อสีดำเพิ่นเป็นงูงูสีดำ
หรือว่ามีความทุกข์บ่ฮะใส่เสื้อสีดำนี่
ก็บ่รู้เดะ
เพราะว่าให้ซอยซอยหยังบัด
จักซอยหยังอ้ายเลาปลุกก่อน
ฮะ
อ้ายเลาปลุกก่อน แฟนน่ะปลุกก่อน
อ๋อแสดงยังบ่รู้เลยว่าให้ช่วยอะไรแต่ติ๊กตื่นก่อนเหรอ
ใช่ ยังไม่รู้ แม่นเลาปลุกเพราะว่าติ๊กไหลแรงไหลจนย่าตื่น
อ่าแรกๆนะคุณแม่แม่มาก่อนใช่ไหมบอกให้มาช่วยนี่
ใช่
แล้วก็ลูกอีก
บ่ลูกน่ะก็ยืนยิ้ม ยืนยิ้ม ยืนยิ้มอยู่เทิงซานเรือนนั่นล่ะ
ค่ะ อ๋อมีแต่แม่มันมาบอก
แม่นมีแต่แม่มา
แต่ว่าลูกหันยืนยิ้ม โอ้ยขนลุกเว้ยขนลุกได้เมื่อกี้
แม่น เพราะว่า
ลุกอีหลีแม่
ติ๊กก็ติ๊กก็
อืม
ติ๊กก็บ่เข้าใจดอก เพราะว่าวันนั้นน่ะไปเอาจอมปลวกเนาะไปเอาเลขจอมปลวกติ๊กก็บ่รู้ดอกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่นอยากให้ช่วยหยังติ๊กก็ไม่รู้นะ แต่ว่าในในความคิดน่ะ ในความคิดน่ะ คือติ๊กคิดว่า ซอยเฮ็ดบุญให้บ่หรือจั่งใดจั่งซี้นะ ให้เฮ็ดบุญซอยให้ให้เฮ็ดบุญหาบ่ซั้นเดะติ๊กว่าติ๊กก็
คำว่าให้ซอยก็จักให้ซอยจั่งใดเนาะ
แม่นติ๊กก็บ่รู้
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ไม่ฝันเดะแล้วบัดนี้ติ๊กก็มีแต่ทัก ตื่นยามมื้อเช้ามาติ๊กก็ทัก ทักไปหา อั่นพ่อเฮงมาเอาเด้อฝันเป็นตาย้านคักที่ว่าซี้
ค่ะ อันฝันนี่ตื่นมายังย้านอยู่แม่นบ่
แม่นยังย้านเว้าเว้าคือมันคือมันติดตาเลยเดะแต่ว่าตาหน้าเราบ่เห็นเดะเพราะว่าติ๊กเห็นแต่ปากเรา
เห็นแต่ปาก
หน้ายายนั่นบ่เห็น
ที่ว่าเพิ่นแปลงแปลงร่างกับยายแม่นบ่
แม่นเป็นผู้หญิงเลย เป็นผู้หญิงอั่นเฮ็ดผมจั่งซี้
แปลงร่างเพิ่นแปลงตอนใดวะ
เพิ่นวืบเลยเดะเพิ่นวืบเลยเพิ่นเลื่อยมาแล้วเพิ่นก็วืบขึ้นมาเลย
เป็นคนแม่นบ่ที่แรกเลยมาก่อน
แม่น
เลยมาแล้วก็แปลงเป็นยายแม่นบ่
แม่น
ที่แรกก็เห็นเป็นงูก่อน
เกิบบ่ใส่เดะ เกิบบ่ใส่
เกิบบ่ใส่
แม่นบ่เราบ่ได้ใส่เกิบเดะเราก็ย่างหยองมาคือจั่งเราสิเหยียบน้ำนี่หยองมาหาติ๊กน่ะ
แต่ว่าใส่เสื้อสีดำ
ผ้าถุง ผ้าถุงบ่ได้เบี่ยงคือเราเดะเป็นผ้าถุงคือแบบว่าพับพับพับเป็นคือจั่งสิเป็นจูงกระเบนพับพับพับจั่งซั้น
อ๋อคล้ายๆกับเอ่อเขาแต่งชุดไทยแหละไอ้ข้างหน้านี่เขาพับไปพับมาเหมือนชุดไทยที่เขาใส่กันนะนะ
แม่ นแม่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 น จ้ะแต่ว่าหั้งใส่ใส่เสื้ออั่นใส่เสื้อมาห่อม
ใส่เสื้อมาห่อม
อั่น ติดทางหน้านี่ล่ะแต่ว่าก็แขนยาวแล้วก็ย่างมาแล้วก็สั่นหัวสั่นหัวแล้วก็เฮ็ดปาก
ค่ะ
ปากอั่นบุบุบเข้าไปแล้วก็เป็นปากจูเฮ็ดคือจั่งปากงูนี่หือเว้ามาแล้ว
อืมค่ะ ค่ะ
ยังยังติดตายัง
แต่ว่าลูกนี่ยืนเบิ่งมันบ่
แม่นยืนเบิ่งแล้วก็ยิ้ม
ลูกเพิ่นน่ะยืนเบิ่ง อ่าแม่นี่ผู้หญิงแล้วก็มีลูกเป็น
เหมือน ผู้หญิงสองใช่
ผู้หญิงสอง
เป็นลูกสาวสองคน
แม่นลูกสาวสอง
ครับ
แล้วบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้ความฝันแปลว่าจังไดเนาะบาด
เขาเขาก็บอกว่า เขาก็บอกว่า อ่าความฝันนี่คือเป็นความฝันที่แบบว่า จะมีผู้เฒ่าผู้แก่มาช่วย แบบว่าช่วยหนุนช่วยหยังจั่งซี้น่ะแหมค่ะ
อุปถัมภ์คำชู
แม่นอุปถัมภ์ค้ำชูแม่นค่ะ
จังสี่บอก หมายความว่าคือมีคนตีความฝันให้ติ๊กบอก
คือคือ อ่า ที่ก็เข้าไปดูใน
เอาไปดูในตำรา
ใช่ จะมี
ว่าจังไหนเนี่ยตำรา
จะมีคนผู้ใหญ่คนใหญ่คนโตมีคนที่มีผู้สูงอายุจะมาช่วย ช่วยเหลืออยู่ตลอดจั่งซี้แหมจะ
หนุนบารมีอ๋อ
อ๋อคือจะมีดวงอุปถัมภ์ใช่ไหม
ไม่ ใช่ใช่ใช่จะไม่ไม่จะไม่จะไม่แบบว่าเหมือน
ขัดสน
ใช่ใช่ค่ะ จะไม่ขัดสนประมาณนี้
คือคือถือว่าเป็นดวงดีใช่ไหมคือคุณจะมีผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์ค้ำชู
ใช่ อืม เพราะว่า หรือเพราะว่าติ๊กอะติ๊กก็ทำบุญตลอดเนาะติ๊กก็ทำบุญตลอด
เจ้า
เมื่อเมื่อวานเมื่อเมื่อวานเมื่อวานซื้อนี่เขาเจ้ามาเขาเจ้าสิเจาะน้ำบาดาลอยู่วัดภูสุขติ๊กอะเอาเงินแฟนคลับส่วนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ไปช่วย
ไปช่วย
โอ้นะคะ ท่านผู้ชมสายบุญนะคะเพราะว่า
สายบุญ
อ่าไฟนะคะ น้องติ๊กก็เซียนติ๊กนะคะ ก็ได้ทำไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าเป็นสะพานบุญอันยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็แฟนแฟน
น้ำไหลไฟมาเนาะ
ค่ะแฟนช่องก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญเนาะ
ใช่ ใช่ใช่เงิน
แล้วงวดงวดงวดที่แล้วนะ ไอตัวเลขแนวทางของเซียนติ๊กก็เข้านะคะท่านผู้ชมก็คือทั้งบนและล่างเนาะแล้วงวดนี้ก็จะขอแนวทาง
งวดนี้ งวดนี้
ความฝันกับ
จากความฝันนี่งวดนี้ความฝันคือ
นี่แหละ ขอความฝันค่ะ
ที่เข้าไปดูในตำรานี่ มันจะมีเลขเลขเลขนำโชคนี่มันจะเป็นศูนย์สามหกแปดเก้าอันนี้คือ
ค่ะ
ศูนย์สามหก
สาม
แปดเก้า
แปดเก้า
ใช่ คือเลขนำโชคมันจะเป็นศูนย์สามหกแปดเก้า
สามหก แปดเก้า
ค่ะ
แล้วก็เลขมงคลนะ ส่วนมากฝันที่จะเข้าเลขมงคลนะ
อือฮึ
เลขมงคลมันจะเป็นสามหกแปดเจ็ด
แสดงว่าจับคู่มาเนี่ยมันบ่จับคู่บ่ครับ
คือติ๊กจำมาเลย ติ๊กจำมาเลย
ครับ
เพราะว่าติ๊กติ๊กติ๊กเพราะว่าติ๊กติ๊ก
ครับ
memory ติ๊กดี
ซื้อ
เพราะฉะนั้น
แล้วก็ เลขสามตัวมันจะเป็นศูนย์แปดแปด
ศูนย์
ศูนย์แปดแปด
ใช่
ศูนย์แปดแปด
สามตัวนะคะท่านผู้ชมศูนย์แปดแปด
มีแค่นี้ มันจะเป็น
สองตัวดิ
ใช่เลขเลขสองตัวก็จะเป็นสามหกกับแปดเจ็ด
สามหก
สามหกแปดเจ็ด
กับแปดเจ็ด
ใช่ แล้วก็เลขสามตัวมันเป็นศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ใช่
สามหกแปดเจ็ดอันนี้ตีมาจากความฝันเลยบอก
ใช่ คือคือทำนายฝันเลย
อ๋อตามคำทำนายฝันไอ้ตัวเลขมันตรงกันไหมหรือเรามาตีใหม่เนี่ย
ใช่
เป็นตำรา
เรามาจับ
ก็อยู่
เลยบอกครับ
คู่เอา
ในตำราเลย
อยู่ในตำราเลย
เป็นตัวเลขนี้เลยบอก
ใช่
อ๋อนะคะ
เพราะว่าฟันอย่างนี้แปลออกมาอย่างสีเลยบอกครับ
ในตำราเลย ใช่
อ๋อครับ
มันแปลออกมาแบบนี้แล้วก็ติ๊กก็ซื้อแล้ว
อืมงวดนี้เอาเลยจัดเลยเหรอ
ใช่ ติ๊กก็ซื้อแล้วแปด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 ศูนย์มันไม่มีศูนย์แปดแปดไง
แปดแปดศูนย์
ติ๊กก็เลยได้แปดแปดศูนย์เออ มันมีมันมีมันมีอยู่ตัวหนึ่งติ๊กได้สองศูนย์แปดแปด
แปดแปดศูนย์ สองศูนย์
สองศูนย์แปดแปด
แปดแปด
ใช่
ไกลๆก็คือกันนะท่านผู้ชมกลับไปกลับมา
ได้นะ เออนั่นแหละคือมันกลับไปกลับมา แล้วติ๊กก็ซื้อ
ค่ะ
ติ๊กซื้อซ้ำนี่แหละ
ปกติผู้ซื้อเด้วันนี้ซื้อนะฮะ
ติ๊กซื้อ เอาซื้อสี่ใบ
มั่นใจ บอก
สี่ใบ
อืมค่ะ
สี่ใบห้าใบ
เหรอมั่นใจตัวเลขนะนี่
เมนเพราะว่า
แสดงว่าความฝันเหมือน
เพราะว่าหนึ่งมันเข้าสูตรเราใช่ไหม
โดนเลยใช่ไหม ค่ะ
มันเข้าเลขสูตร สูตรที่หนึ่งเอ้ยสูตรสูตรสูตรใหม่
อ๋อค่ะ
มันเข้าสูตรใหม่
ค่ะ
มันเข้าสูตรใหม่
อ้าวสูตรมาเบิ่งอีกย้ำจังหน่อยแนวสูตรมาโชว์จังหน่อยในติ๊ก
เพราะว่า
เดี๋ยวค่ะท่านผู้ชมเอาสูตรมาอย่างจังหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวเซียนติกเพิ่นว่าความฝันตรงกับเลขสูตรนะครับท่านผู้ชมก็รอดูเลขสูตรของเซียนติกไปนํนะครับ ประกอบกันเพื่อ มันตรงกับใจท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ค่ะท่านผู้ชมรอรอเบิ่งสักวันนะคะ ว่าไอ้ตัวเลขสูตรกับความฝันเนี่ยมันมันคือกันบ่นะเดี๋ยวรอก่อนแป๊บมั่นใจของ
ให้รอก่อนนะครับท่านผู้ชมแป๊บเดียวนะครับ
ท่านใดนะคะที่กดติดตามรับ
ความฝันกับเลขสูตรจะตรงกันบ่ครับ เพราะว่าเซียนติกเขาชอบแล้วครับ เพราะว่า
ตัวเลขของ
เพิ่นมั่นใจเพิ่นบ่ค่อยบ่ค่อยซื้อลอตเตอรี่ครับงวดนี้เพิ่นได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ
ก็อย่าลืมร่วมทำบุญนะคะเพราะว่าเอ่อเซติกก็จะเป็นสายบุญน่าจะไปแต่ละวัดแต่ละวัดแล้วแต่ว่าเซติกจะทำบุญที่ไหนนะคะเดี๋ยวอย่าลืม
ใครครับมันตรงกับตัวใดครับนะ
อันนี้
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะคะ
อันนี้สูตรเก่าเนาะ
สูตรเก่า
สูตรเก่า สูตรเก่า
อ่าถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ถ้าสูตรเก่าติ๊ก สูตรเก่าติ๊กซื้อตัวนี้
ครับ
หกศูนย์หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง
หกศูนย์หนึ่ง
แล้วก็หนึ่งศูนย์หก
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือคือสูตรเก่านะ
เป็นสูตรเก่าค่ะท่านผู้ชม
ใช่ใช่อันนี้คือสูตรเก่านะ
ค่ะ
อันนี้คือสูตรใหม่ได้ป่ะนี่ อันนี้คือสูตรใหม่
อ๋อ มาตรงกับสูตรใหม่เนาะครับ
ใช่
เด็ก
สูตร
เพราะว่า
แปดแปดนะครับ
ใหม่โอ
พี่ตัง้พี่ตังจำได้ไหมก่อนที่หนูจะฝันใช่ไหมหนูก็ยังมาเน้นแปดแปดใช่ไหม
ว่า ใช่ค่ะ
ครับ
หนูเน้นแปดแปดก่อนที่จะฝัน ก่อนที่พี่ตังจะไปอะไรนะ
ค่ะ
อุดรบอก
จอมปลวกใช่ไหม
จอมปลวกใช่
อ๋อ
ก่อนที่จะไปถ่ายจอมปลวกใช่ไหม
ที่วันนั้นที่เรามาถ่ายใช่ ก่อนที่เราจะมาแล้วก็แปดศูนย์
อ๋อใช่ใช่ค่ะ ค่ะ โอ้แปดศูนย์แปดแปด
ที่ที่ที่หนูเน้นอ่ะเออที่หนูเน้นที่ที่คุย
อืม ค่ะ
ที่คุยกัน
แต่ว่าแปดศูนย์กับตรงๆกับหลายคนอยู่เลยครับแปดศูนย์เลขแปดศูนย์นะ
อันนี้นะคะ
เพิ่นให้แนวทางมาหลายคนอยู่ครับ
ก็เป็นแนวทางเนาะ เพราะว่า
แปดศูนย์แปดแปดนะครับ
ตัวเลขมันก็
แปดศูนย์แปดแปด
ตรงกับความฝันเนาะแปดแปดเนาะติ๊กเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าความฝันนี่เน้นแปดแปดป่ะครับ
แล้วก็
สามตัวนี่นี่ความอ่ะตัวเลข
นี่นี่นี่คือฝัน อันนี้ อันนี้แล้วทีนี้ทีคือฝันนะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะอันนี้นะสำหรับท่านใดที่เอ่อถามหาเบอร์โทรนะคะ
ตรงกับเลขสูตร
แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เบอร์โทรของเซียนติ๊กนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่อยากสั่งของนะคะ หรือว่าอยากร่วมทำบุญนะคะ ไหนไหนคะอันนี้
อันนี้คืออันนี้คือฝัน นี่คือฝันเลย นี่ฝันงูแปลงกายเป็นผู้หญิงแก่
งูแปลงกายเป็นผู้หญิงแก่นะคะ
นี่เลย
ตามความฝันที่เซียนติ๊กฝันนะคะ แปลงตัวเลขออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีตัวเลขเด่นนำโชค ศูนย์สามหกแปดเก้าศูนย์สามหกแปดเก้าเลขมงคลสามหกแปดเจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดแปดอู้แปดศูนย์กระตุงเนาะ
นั่นนั่นแหละ
ถ้าเอาสองตัวแปดศูนย์ก็ได้แปดแปดก็ได้เนาะมันก็เข่าเนาะติ๊กเนาะ
ใช่ แมน
นี่ดูมาจากตำราเลยบ่ครับ
แมน
ตำรานี้เขาตีแบบนี้มาเลยเนาะ
มาเลยเต็ดคือตีมาแบบนี้เลย
เท่าที่ดูตำราที่เขาแปลมานี่เซียนติ๊กว่าตัวเลขมันเป๊ะไหม
มันเป๊ะนะ
ส่วนมาก
เพราะว่าติ๊กดูตำรานี้ตลอด ถ้าฝันนะ งวดงวดที่แล้วที่ว่าเป็นงูสองสีมันก็สามแปด
ค่ะ
สามแปดตรงๆเลย
อืมเนาะ
เพราะว่าสามแปดมันจะเข้าเลขมงคลนะ
ค่ะ โอ้ค่ะ
ไอเลขนำโชคนี่มันจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะมาเข้าเลขมงคลนะ จะบอกให้
ค่ะอืม
ครับ
อืม
โอ้นานารุ่นอยู่ตัวเลขงามอยู่นะคะ
และบันนี้พี่ตังหนูจะพูดให้ฟังว่า
ว่า
หลังจากที่ซื้อเลขพวกนี้แล้วเนาะเลขตัวนี้แล้วนี่ นี่ติ๊กซื้อตัวนี้นี่ แล้ว
ค่ะ
ติ๊กฝันว่าติ๊กได้กินเลี้ยง
มีงานเลี้ยงบ่ครับ
หลังจากที่เสี่ยงโชคลาภมาแล้วสี่ใบ
ซื้อแล้ว ใช่ สี่ใบ แล้วติ๊กก็ฝันว่าติ๊กได้กินเลี้ยง
ได้ อุ้ยแสดงว่าโชคดีเด้องาน
กินเลี้ยง กินเลี้ยงกินเลี้ยงแล้วยังบ่คักเด้อพี่ตังผีบ้าจากมาแตะทางใดยิ่งปืนกาดเลยลูกวานเลยเลือดเต็มระนาวเลย
หลับเละเลย จะได้ไหม เหรอ โอ
ในความฝันเหรอครับ
้
ในความฝันน่ะ
ครับ
ยิงปืนใส่
แม่น
ถึงเข้าบอ
ใช่ครับ
ก็ถือกลูกถือกเต้าถือกเฮ้าเสียดหน้าเสียดหลังไปถือก้
โอ ยิงปืนถึกเลย
แม่น
อ๋อ
ห่วยคันบ่ถือกเลขก็จักสิถือกหยังแล้วจักสิโศกหยังแล้วมา
ยิงปืนถึกนี่แสดงว่าเลขสีเขาแล้วก็ฟันว่าได้กินพร้อม
แม่นได้กินงานเลี้ยงเลยเด้พี่ตังกิน
เออเป็นงาน
จัดงานเลี้ยง
แบบงานเลี้ยงติดจัก
บุญด้วยเนาะครับเนาะ
อืม
บ่รู้ล่ะว่ามันงานเลี้ยงหยัง
นะคะ
แต่ว่าติ๊กก็เข้าไปเบิ่งตำราอีกคือเก่าเด้ เพราะว่าเสี่ยงโชคแล้วติ๊กก็ไปดูตำราอีกเหมือนเดิมเด้พี่ตังไม่ใช่ว่าติ๊กจะเออได้กินเลี้ยงแล้วติ๊กก็เฉยๆเด้
ค่ะ ค่ะ ว่ายังไงล่ะทีนี้กินเลี้ยงมาแล้วเข้าไปดูตำราว่ายังไง
ติ๊กก็ไม่ได้ อ่าครับ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ท่านผู้ชม
เลข
เลขที่ออก ท่านผู้ชมคะมีแปดศูนย์ศูนย์แปดคือเก่าตัวนี้แปดมานะเนี่ย
แปดมา
เหรอ
ติ๊กก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามัน
อ่ากินเลี้ยงสามหกมันมาเหมือนเดิมมันเนี่ย
ใช่
เนาะ
อันนี้เป็นความฝันรอบสองเหมือนบ่ครับ
แมนติ๊กเสี่ยงโชคมาแล้วแมนบอติ๊กก็ไปติ๊กเสี่ยงโชคมาแล้ว
เป็นความฝันรอบสองบ่ครับ ครับ
แล้วติ๊กอะมันเหมือนกับว่า
ก็ได้มา
อืม
มันเหมือนกับว่ามันโดนใจอะไรสักอย่างเหมือนโดนบันดาลสักอย่างนี่แหละพี่ตังติ๊กก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือ
ค่ะ ค่ะ เนาะ
ติ๊กสิถือหวยหรือติ๊กสิค้าขายดีบ่หรือติ๊กสิหรือสิมีผู้ใหญ่มาอุ้มชูบ่หรือจังใดติ๊กก็บ่ฮู้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าณตอนนี้ก็คือ เออ เราก็ให้แนวทางเนาะอือ
ค่ะ
เป็นแนวทางแมน
ถือว่าแบ่งปันมาเล่าสู่กันกันฟัง
แมนแมนแมนถ้า
แบ่งปันความฝัน แบ่งปันแนวทางแล้วก็เอ่อแบ่ง งปันแนวทางที่ตีฝันออกมาแล้วเป็นตัวเลขตัวนี้
นี่ก็เป็นความฝันหลอกสองท่านผู้ชม ก็ไปเด็กเด่นเด็กนำโชคนะครับ 0818นะครับ
ท่านผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณนะคะท่านผู้ชม
เลขตัวเลขมันไม่เยอะนะพี่ตัง
ค่ะ
มันมีมันมีแต่เลขแปดนะ สังเกตดูนะ มันจะเป็นแปดทั้งหมดเลย
สรุปแล้วคือแปดมาเนาะ
ใช่แปดมา
ใช่ไหม
แปดกับศูนย์มาแน่นอน
งวดนี้ฟันธงแปดกระสุนมาเนาะ
ใช่
ในความรู้สึก
ใช่
นะคะแปดกระสุนนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับเซียนติ๊กมั่นใจนะคะ อันนี้
เลขมงคลมี 85 นะครับ
แต่ว่า
85 36 10 601และ 208
แต่แต่แต่ว่าก็อย่าเสียติกหลายเด้อค่ะเทียบ่เข้า
ค่ะเฝ้าสู้ฟังเนาะ
เลขมงคลนะครับ เลขมงคล 8 5 3 6
เว้าสู่ฟัง
คืออันนี้นะคะ
1 0 6
ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะก็
0 1 และ
ฝากท่านผู้ชมไว้เป็นแนวทางเลือก
028 นะครับ
ใช่แนวทาง
เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณ
นี่ก็เป็นความฝันบอก
เราเป็น
เป็นความฝันบวกเลขสูตรนะครับ
สื่อนำ
เลขมาตรงกันพอดีของเซียนติ๊กนะครับก็ท่านผู้ชมชื่นชอบก็ไว้เป็นแนวทางในงวดวันที่
พิจารณา
16 มีนาคม 2564 นะครับ ท่านผู้ชมที่
ว่ากันแน่นอน
ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ
หลาย
ขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บุญธรรมนำโชคด้วยนะครับ สวัสดีครับ